เออ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีนอนไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วอะตื่นมาก็ยังแบบปวดปวดเมื่อยเมื่อยๆไม่สดชื่นเลย ปัญหามันอาจจะอยู่ที่เรื่องใกล้ตัวมากๆอย่างท่านอนนี่แหละครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้จากบทความท่านอนสร้างสุข เคล็ดลับเพื่อสุขภาพดี มาดูกันครับว่าท่านอนแบบไหนที่มันดีต่อสุขภาพจริง ๆ ช่วยให้เราฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่ แล้วก็ท่าไหนที่อาจจะส่งผลเสียโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว พวกปวดคอ ปวดหลัง กรดไหลย้อน หรือแม้แต่หายใจไม่สะดวกอะไรพวกเนี้ยครับ ลองมาเจาะลึกกันดู ในบทความเนี่ยเขาบอกว่ามีท่านอนที่เรียกว่าดีที่สุดเลย คือการนอนตะแคงซ้ายเหรอครับ มันดียังไงบ้างครับ
อืมใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องของสรีระกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยแหละค่ะ การนอนตะแคงซ้ายเนี่ยมันช่วยให้กระเพาะอาหารเราอยู่ในตำแหน่งที่กรดมันไหลย้อนกลับขึ้นไปที่หลอดอาหารได้ยากขึ้น ก็เลยดีกับระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการแสบร้อนกลางอกได้ด้วยค่ะ มีงานศึกษาอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะน่าจะปี 2010 เขาบอกเลยว่าท่าเนี้ยช่วยลดกรดไหลย้อนได้ดีกว่าการตะแคงขวาจริง ๆ
โหจริงเหรอครับ แค่หันซ้ายหันขวาก็มีผลขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ เหมือนมีตัวช่วยย่อยตอนกลางคืนเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อ แล้วถ้าบางคนชอบนอนหงายล่ะครับ อันนี้ถือว่าดีไหมครับ ผมเคยได้ยินว่านอนหงายแล้วบางทีมันกรนง่ายขึ้น
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือการนอนหงายเนี่ยถือว่าดีรองลงมาเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการจัดแนวกระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวตรงตามธรรมชาติ อันนี้ดีมาก แต่ว่าหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือเรื่องหมอนค่ะ
อ๋อ หมอน
ใช่ค่ะ ต้องเลือกที่มันรองรับส่วนโค้งของคอเราได้พอดีพอดี ไม่สูงไป ไม่เตี้ยไป มีทางสมาคมไคโรแพรกติกแห่งอเมริกา เขาก็แนะนำนะคะว่า หมอนที่ดีเนี่ยควรจะช่วยให้คอเราอยู่ในแนวเดียวกับกระดูกสันหลัง
ครับครับ
ก็จะช่วยป้องกันการเกร็งของกล้ามเนื้อคอแล้วก็หลังได้ค่ะ ส่วนเรื่องกรนก็อาจจะจริงในบางคนนะคะ แต่ประโยชน์เรื่องสมดุลกระดูกสันหลังเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าหมอนนี่ตัวแปรสำคัญเลย งั้นมาถึงท่าที่บทความบอกว่าควรเลี่ยงที่สุดกันบ้าง ก็คือการนอนคว่ำทำไมท่านี้ถึงไม่แนะนำเลยครับ
เกิดแรงบิดที่กระดูกคอแล้วก็กล้ามเนื้อคอมากๆเลยค่ะ อันนี้มันเพิ่มความเสี่ยงอาการปวดคอเรื้อรังได้เลยนะคะ นอกจากนั้นก็อาจจะไปกดทับอวัยวะภายในหรือทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรด้วยค่ะ
อืม
มีงานวิจัยบางชิ้นก็ชี้ว่าถ้านอนคว่ำเนี่ยมันไปเพิ่มแรงกดบนหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนคอด้วยนะคะ
โห
ถือว่าเป็นท่าที่สร้างภาระให้ร่างกายเยอะที่สุดเลยค่ะ
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วถ้าอย่างกลุ่มคนทำงานออฟฟิศล่ะครับ ที่แบบมักจะมีอาการปวดคอ บ่าไหล่ หรือที่เรียกออฟฟิศซินโดรมกันเยอะๆอยู่แล้ว ควรจะปรับท่านอนยังไงดีครับ
อ๋อสำหรับกลุ่มนี้เหรอคะการนอนหงายโดยใช้หมอนที่รองรับคอพอดีๆเนี่ยช่วยได้ค่ะ หรือจะนอนตะแคงก็ได้นะคะ แต่ควรมีหมอนข้างกอดไว้ด้วย
อ๋อ หมอนข้างช่วยได้
ใช่ค่ะ มันจะช่วยลดแรงกดทับที่ไหล่กับสะโพก แล้วก็ช่วยประคองไม่ให้ตัวเราบิดไปมามากเกินไปค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าควรเลี่ยงการนอนคว่ำไปเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับครับชัดเจนเลย แล้วในกลุ่มผู้สูงอายุล่ะครับ ที่อาจจะมีปัญหาหลายอย่างหน่อย ทั้งกรดไหลย้อน ปวดข้อหรือว่านอนหลับยากพวกนี้ล่ะครับ
ค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ การนอนตะแคงซ้ายก็อาจจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ อย่างที่บอกไปคือช่วยเรื่องกรดไหลย้อน การย่อยอาหาร แล้วการใช้หมอนข้างเนี่ยก็จะช่วยประคองพวกข้อสะโพก ข้อเข่าได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม
นอกจากนี้ก็เรื่องที่นอนค่ะ ควรเลือกที่ไม่นิ่มเกินไปจนตัวยุบ แต่ก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ให้มันช่วยพยุงสรีระลดปวดหลังได้ แล้วก็อีกอย่างคือการหนุนหมอนให้สูงขึ้นเล็กน้อยกว่าปกติ ก็อาจจะช่วยลดเรื่องกรดไหลย้อนตอนกลางคืนได้เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ นอกจากเรื่องท่านอนโดยตรงแล้วมีปัจจัยอื่น ๆ ที่บทความเขาเน้นย้ำอีกไหมครับ เพื่อให้การนอนมันมีคุณภาพจริง
มีแน่นอนค่ะ ในบทความก็พูดถึงเรื่องการเลือกหมอนให้มันเหมาะกับสรีระ ความสูงของไหล่แต่ละคนด้วยนะคะ
ๆ ครับ
แล้วก็ที่นอนที่รองรับน้ำหนัก รองรับส่วนโค้งร่างกายได้ดี ไม่ทำให้หลังแอ่นหรือหลังค่อมเวลาเรานอน อีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือความสม่ำเสมอค่ะ คือมีข้อมูลจากNational Sleep Foundation เขาบอกว่าการเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเวลาเดิมๆทุกวันเนี่ย มันช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของเราให้ทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ การเข้าออกนอนตรงเวลา
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือพยายามหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าจากหน้าจอต่างๆ พวกมือถือแท็บเล็ตก่อนนอนสักอย่างน้อย 30 นาที
อืม สำคัญเลยนี่
ค่ะ เพราะแสงพวกนี้มันจะไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยให้เรารู้สึกง่วงแล้วก็นอนหลับนะคะ
ครับผม เราคุยกันมาหลายประเด็นเลยนะครับ ทั้งท่านอน หมอน ที่นอน วินัยการนอน สรุปแล้วภาพรวมที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำกันได้คืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมนะคะ ก็คือท่านอนที่แนะนำก็จะเป็นตะแคงซ้ายหรือนอนหงาย โดยมีหมอนรองรับคอที่ดี ส่วนท่าคว่ำนี่คือควรเลี่ยงเลย
ครับ เลี่ยงเลย
แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเลือกเครื่องนอน ทั้งหมอนทั้งที่นอนให้มันเหมาะกับตัวเราจริงๆแล้วก็สร้างสุขนิสัยการนอนที่ดี มีวินัยเรื่องเวลา เรื่องการเลี่ยงแสงสีฟ้าอะไรพวกนี้ค่ะ คือการนอนที่มีคุณภาพจริง ๆ ที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายเราได้เนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่จำนวนชั่วโมงอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการหลับอย่างถูกสุขลักษณะในทุกๆ คืนมากกว่าค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ค่ะ ยินดีค่ะแต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึง
ครับ
คือนอกจากเรื่องท่านอน หมอนหรือที่นอนที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ในห้องนอนอย่างเช่นอุณหภูมิห้อง ความเงียบ หรือแม้แต่แสงไฟตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ มันส่งผลต่อคุณภาพการนอนของเรายังไงบ้าง แล้วมันทำงานร่วมกับท่านอนที่เราเลือกยังไง
อ๋อ น่าคิดครับ
ลองสังเกตสภาพแวดล้อมในห้องนอนของตัวเองคืนนี้ดูนะคะ อาจจะเจอคำตอบที่ทำให้หลับสบายขึ้นไปอีกก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ